ลมพัดเข้าดอ หัวใจน้องรอฟังข่าว คิดฮอดผู้บ่าว ที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนนา ทุกคราเมื่อยามเกี่ยวข้าว <laughs> มาเกี่ยวข้าวซ่อยเด้อทุกคน พี่น้องถามว่าเป็นหยังสาวรัดร้องเพลงคือร้องบ่จบ สิร้องจบได้จั่งใดเนาะ ถ้ารัดร้องเพลงจบ เดี๋ยวสิบ่มีคนร้องต่อเนาะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องร้องต่อแหละ ถึงร้องบ่จบเนาะทุกคน คอมเมนต์มาเนาะ ร้องต่อแนวใดเนาะทุกคน สบายดียามเที่ยงๆ ทุกคน หลังจากที่เฮาขึ้นแต่เกี่ยวข้าว รัดย่างเลาะท่ง รัดเห็นปลาน้ำข่อน งึดแฮงว่า เอ้า คือว่าช่วงนั้นที่แบบมันแล้งน่ะ ปลาตาย กบตาย เห็นบ่ ที่รัดถ่ายคลิปให้เบิ่ง มีกบมีเขียดน้อยตายเบิด แต่ว่ารัดคิดว่ามันสิบ่ได้กินหยังแล้วบัดนี้ ที่รัดเลาะเบิ่งนา รัดเห็นปลามันนอนตายกองอยู่ หลายๆ เด้ มีแต่ปลาเข็งกับปลาซิว เดี๋ยวเฮาสิไปเอาอยู่พุ้น อยู่เทิงนาพุ้น เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวอีพ่อลาวเป่งน้ำออก ที่จริงแล้วเป่งกะ ถ้ามันบ่แห้งก็บ่แห้งเนาะ แต่ว่านั่นแบบน้ำมันอาจสิแห้งเองมัน เอ๊ะ มันคือย่างโค้งแต่ว่า หรือเฮาสิพาเขาพ่อบ้านไปดีบ่วะ พ่อบ้านสิบ่ฮ้ายบ่ <laughs> มักบรรยากาศแนวนี้เด้ทุกคน แบบสดชื่นอะ คือมันบรรยากาศแบบปลายฝนต้นหนาวนี่ เป็นหยังที่แบบรัดมักแฮง ช่วงออกพรรษานี่ บรรยากาศดี คือบ่งามมื้อนี้ เขาบอกว่า ช่วงหัวลมออกผู้บ่าวผู้สาวหาวเด้ <laughs> ผู้เฒ่าเขาบอกเด้ จักแม่นบ่บ่ อันนี้เราก็บ่ฮู้กันเนาะ นี่อันนี้ก็แห้งคือกันนี่ เห็นเพลงละคิดเพลง เห็นน้ำข่อนละคิดเห็นเพลงสัญญาปลาข่อนเนาะ แต่ว่ารัดบ่เคยสัญญากับไผดอก ถ้าสัญญาปลาข่อนเดี๋ยวสิบ่ได้กันเนาะพี่น้อง ต้องสัญญาจากด้วยใจเพิ่นว่า <laughs> สัญญาด้วยปลาข่อนเดี๋ยวสิบ่สมหวัง บ่มีปานใดเนาะ หลายคนก็สิงง เอ้า สาวรัดคือมาผู้เดียว อยากบอกเนาะ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าว อีแม่ก็ลงวัด ลงเพล บ้านรัดเอิ้น สาวแปรเมือบ้าน อีพ่อไปขอลูกขอเมียให้เขา ออกพรรษาแล้วเขาเอาลูกเอาเมียเนาะ ไปขอให้เขา เฮาก็เลยอยู่ผู้เดียวบัดนี้ จั่งซี้แหละทุกคน แต่อยากหาคนมาอยู่นำเพิ่นว่า เพื่อรัดย่างฮอดอันปลาน้ำข่อนนะ อิ่มเบิดพี่น้อง กินหญ้า มักดึงหญ้ามาแล้วก็กัดเล่น กัดได้แต่เฉพาะบ่อนหญ้าที่ว่ามันบ่มีสารเคมี ถ้าบ่อนที่ว่ามีสารเคมีก็บ่ให้กัด ลูกไผนะคือดุแท้ <laughs> แต่ยังน้อยก็นั่นแหละพี่น้อง ลัดกะขึ้นแต่เกี่ยวข้าว ขึ้นแต่ดำนา แม่พ่อให้เอาเงินไปซื้อแนวกินมากินกับข้าว อุ้ย ปวดแท้ๆ ห้าวแท้ๆ เด้ ที่จริงแล้วแนวกินน่ะมันบ่แซ่บเท่าอาหารบ้านนาเฮาดอก แต่ว่าพวกที่ซื้อในอันร้านค้ามีแต่ไข่กับปลากระป๋องนะ แซ่บแซ่บ <laughs> ปะ ไปเอาปลาน้ำข่อน ฝากข้าวเฮาไปอีก นี่ๆๆ ไฮ่นี่ อยู่ไฮ่นี่แหละ ย่างไปย่างมาเห็นบักหลาย ลมพัดเข้าดอหัวใจ ว้าย ตื่นงูเห่า ป๊าด ทุกคน ลัดเห็นงูเห่า ฮ้องจนเสียงหลงแหม อ๋อติ ยังบ่ไปเด้นั่นน่ะ ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ลัดมันสู้ลัดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันหันหัวมาทางพี้ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ อ้า ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ป๊าด ลัดฮ้องดัง ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ งูเห่าเด้นี่ ป๊าด โตส่ำแขนนี่ สิกล้าเอาบ่ปลาน้ำข่อนบัดนี้นะ ย้าน <laughs> มันไปแล้ว ไปแล้ว มันไปเลย ไปทางใดนะ มันสู้ได้งูเห่า งูมีพิษ ไผสิกล้า ไปแล้วบ่ โอ้ ยังเห็นมันเลื้อยอยู่ทุกคน ถ้ามีผู้ใดแบบ ผู้ใดที่กล้าตีงู เขาตีเอาไปต้มกินแล้วนี่ ป๊าด ลอยโคตรซ้าเลย เฮาบ่ไปซั่นนี่ มันอยู่หว่างนี้ สิกล้าเอาปลาน้ำข่อนก็ได้ คือว่าย่างมาว่าหั่นบ่ได้มีงู ร้องเพลงมาเสยเด้สาวลัด เพราะว่างูเห่าน่ะ เวลาเฮาเห็นมันน่ะ สัญชาตญาณที่มันสิสู้เฮาคือ มันพ่นพิษใส่เฮาเนาะทุกคน ถ้าเฮาเห็นหัวมันแล้วเฮาจ้องหัวมันใกล้ๆ แล้วมันสิพ่นพิษใส่ พ่นพิษใส่ตาเฮานี่ตาบอดเลย ตินะ ลัดเห็น เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ ป๊าด ติ เห็นแต่หาง เฮ้ย ขนลุก ไปแล้ว ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> ย้านมันนำหลัง จริงแล้วงูมันก็บ่นำหลังดอก มันก็ย้านเฮาคือกัน อ๋อ ทุกคน ตัวใหญ่อีหลี ในกล้องโกโปรเราบ่แน่ใจว่าพี่น้อง FC เห็นหรือบ่ แต่หัวตัวใหญ่อีหลี โอ้ มันลอยไปพู้น ที่แบบไล่มันไปนี่ เพราะว่าเฮาบ่กล้าเอาปลาน้ำข่อนเด้ เฮาต้องไล่มันไป เฮาคนก็อยากได้ งูก็อยากได้ แต่ว่าที่จริงแล้วคือคนสิกล้าเอาบ่ทุกคนบัดนี้ ช่วงอากาศแบบหน้าหนาวจั่งซี้นะ เขาว่างูมันออกเนาะ งูเห่า เห็นแต่ผู้เฒ่าเขาเว้าดอก เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ย้านเด้ งูก็ตื่นคน คนก็ตื่นงู เบิ่งปลาน้ำข่อนความมันหลายส่ำใด อุ๊ย ย้านงูเด้ เฮ็ดได้ดีวะ <laughs> ย้านงูลอยมาหา <laughs> ย้านเด้ เห็นแล้วระแวงไปเบิด เฮ้ย ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย แบบตอนเฮาเห็นมันอยู่ในนี่นะทุกคน เฮาบ่ได้แย่งอาหารงูเด้อ แต่ว่าเฮาเห็นก่อนงู ตอนเฮามานะมันบ่ทันได้มีงูเด้ บ่ลอยมาอีกบ่ บ่กล้านั่งลง อ้าย ย้านเด้ อย่ามาอีกเด้อ มาผู้เดียวเด้อ บ่ได้มาหลายคนเด้ <laughs> เอ๊ะ อิหยัง แต่ว่าปลานี่หลายแฮง ลัดมารอบหนึ่ง ลัดเห็นแล้วลัดก็เลยมาเอากะต่ากับกล้องมา โอ้ มีความย้าน <laughs> ขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ โอ้ย มันใหญ่แฮงเนาะ ครั้งแรกที่ว่าเคยเห็นงูเห่าใหญ่ ช่วงนี้เป็นช่วงหยังที่แปลกที่สุดเลย มื้อวานนี่ก็เห็นนกไก่ดามาลักกินปลา มื้อนี้มาเห็นงูเห่ามาลักกินปลาก่อน อู้ สิได้อิหยังนำหมู่อยู่บ่ เห็นหยังก็เขามาเอาเบิดก่อน เดี๋ยวลัดสิเก็บก่อนเนาะทุกคน ปลาเข็งน้อยนี่หลายแฮง มีแต่เข็งเนาะ ระแวงงู มีแต่โตสั่น เดี๋ยวลัดสิเก็บเอาก่อน ป๊าด ปลาหลายแฮงเด้ แต่ว่าปลาซิวนี่เอาบ่ได้แล้ว มันเน่าเบิด เฮาบ่ฮู้ว่ามีปลาน้ำข่อนเนาะ ไผสิคิดถึงว่าแบบปลามันสิแบบยังมีอยู่ เพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะ ปลาเข็งน้อย พอดีเอาไปปล่อย อื้อหือ ขี้แมงวัน งูเขาน่าสิได้กลิ่นปลาเนาะทุกคน เพราะว่าปลามันมีกลิ่นคาวเด้ เขามาตามกลิ่น แต่ว่าที่ตกใจที่สุดคือ ลัดก็ตื่นงู งูก็ตื่นลัดนั่นแหละ แต่ว่างูเห่าเป็นงูที่ว่าลอยช้าที่สุดเลย ขนาดลัดถ่ายคลิปมันยังบ่ไปฮอดไสเลย เลื้อยไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งเขาบ่ได้ย้านคนเด้ เขามีพิษเด้ โอ้ เสียวหลังเลยทุกคน <laughs> เสียวกว่าผีอีก ผีบ่ย้าน ย้านแต่งู มันลอยมาบัดนี้ย้านไห้ ย้านจนสั่นไปเบิดเลย เก็บซอยลัดแหน่เด้อทุกคน มาผู้เดียวมื้อนี้ ติปลาซิว คันแม่นมาพ้อตอนที่ว่ามันยังทันละตายเนาะ พอหมกเด้ หมกกินมื้อวานนี้แซ่บๆ ปลาซิวนะ แต่ว่าปลาเข็งยังบ่มักปานใด แบบซังมันก้างหลาย แมงวันมาไข่ใส่ พวกแมงวันนี่เป็นตาซังเนาะ เวลาพ้ออีหยัง มันมาไข่ใส่กันเลย โอ้ย ย้านงูเกี่ยวแข้งเด้ เดี๋ยวก็ว่าสาวรัดสิพ้อเนื้อคู่เนาะ พ้องู โอ้ย คันสิพ้องูแล้วพ้อเนื้อคู่บ่เอานำดอกทุกคน ย้าน ปลาเข็งหลายอีหลีนี่ นี่แหละมา มันอยู่ในนี่แหละ มันกำลังมา คือสิแม่นกำลังมากิน เดี๋ยวพี่น้อง FC ก็ว่าปาให้งูกินซะสาวรัด โอ้ มันกินบ่เบิดดอกนี่นะ <laughs> ไม่ได้ปลามันหลายส่ำใด แต่ว่าปลาเข็งนี่เป็นปลาที่ตายช้าเนาะ บ่ตายง่ายเด้ รัดว่าเขาน่าสิมีเกล็ดหลาย หรือจั่งใดบ่ฮู้คือกันว่ะ จัก บ่ฮู้เนาะ แต่ฮู้แต่ว่าปลาเข็งนี่มันตายยาก ปลาข่อก็ตายยาก แต่ว่าปลาที่ตายง่ายคือปลาซิว ได้หลายเด้ ชมงูมันมาแหละ ครั้งแรกในชีวิตที่ว่ามาเอาปลาน้ำข่อนแล้วพ้องูใหญ่ปานนี้ เอ้ย คาดบ่ถึงนี่แหละ เฮ็ดให้เฮามีสติเนาะ อ้าย บัดเทื่อหน้าจั่งสิบ่ได้ลุกลี้ลุกลน เบิดแล้วบ่ ยัง ยังอยู่ ซุมนี้เน่าถิ้มเบิด เห็นใบตองตีงก็ยังตื่น <laughs> นี่ปลาบักหลาย บ่มีน้ำมันเอาง่าย เข้าก็เข้านาเจ้าของนี่ ปลาซิวนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ รัดอยากกินหมกปลาซิว ยังมีปลาอยู่ แม่นเบิดแล้วนี่ งูมันไปทางพี้แหละ จั่งบ่อยากย่างไปทางนี้นะ ที่จริงแล้วคนเอาปลาข่อนมันก็บ่ได้มุ่นปานนี้เนาะทุกคน ผู้ใดเอาก็บ่มุ่นปานนี้ดอก แต่ว่าที่เห็นมุ่นแนวนี้คือรัดผึ้งหรือว่าขี้ต้นข้าวออก บ่ให้มันฮก ย้านงู <laughs> เฮ็ดให้มันแปน ส่ำนี้ก็ยังใจเต้นตึกๆ แทบสิหัวใจวายตาย อุ้ย กล้าย่างกลางไถนาอยู่บ่วะ ดีนะใส่เกิบบูทมา คันบ่ใส่เกิบบูทมานี่บ่กล้าย่างดอก ปลาบักหลายนี่ แต่ปลาเข็งน้อย หลายแฮง ต้องระวังแข้งระวังขานำ เพราะว่างูตัวนั้น เฮาบ่ได้ฆ่ามันถิ่มเนาะ ก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมัน แต่ว่างูเห่ามันมักอยู่ตามฮูตามหัวโพนติเนาะ ทุกชนิดของงูนั่นแหละ อุหลัดพ้องูนี่หลัดเป็นโรคหยังที่แบบ เขาเอิ้นหยังทุกคน ระแวง ไปเห็นขอนไม้นี่ก็สิแล่นคือกันเด้นี่ ขวัญหายตายจากเบิดละบัดนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย พ้ออีกแล้ว <laughs> ปลาน้ำข่อน สิบ่มีงูอีกบ่ แต่เก่านะ มันมีปลาน้ำข่อนนะ มันสิมีพวกงูดางแหเนาะ แต่ว่านี่บ่แม่นงูดางแห งูเห่า งูดางแหหลัดบ่ย้าน เพราะว่าเป็นงูที่บ่มีพิษ แต่ว่างูเห่านี่ เป็นหยังที่แบบข่อยหลอนไปจนฮอด ปลาซิวนี่ บ่กล้านั่งเด้ <laughs> เห็นหญ้าฮกกะย้านเด้ อู้ บ่กล้านั่ง จึ๊บ ปลาซิวนี่ ไผกะยากนำไฮ่นำนา ไผกะบ่ได้เอาปลาที่ว่าน้ำมันข่อนนี่ เขาก็เลยบ่เห็น ถ้าแบบบ่แม่นยามไฮ่ยามนา เขาเอาก่อนแล้ว โอ้ย ยามไฮ่ยามนา ยังยามเกี่ยวข้าว สาวหลัดย้านงูแฮงจนเว้าผิดเว้าถืกพี่น้องเอ้ย โอ้ ดีนะมีสติ บ่มีสติอย่าโดดลงไปใส่งูแล้ว ปลาเข็งน้อย มีอยู่คู่บ่อน คือสิแม่นแบบช่วงฝนตกมาแล้วแม่เขามาไข่ใส่เนาะ เลยหลาย ไคแต่ว่าเอานาเจ้าของแหละ ต้นข้าวมุ่นกะซ่างมัน เบิดแล้วติ เบิดแล้วเนาะ นี่ก็ตายแล้วบ่เนี่ย ตายแล้วทุกคน อันนี้เป็นข้าวเตี้ยขาวแม่นบ่ ทางลุ่มเป็นข้าวเตี้ยแดงเนาะ สุกแล้ว เพราะว่ากล้าปีนี้น่ะมันบ่พอนา ก็เลยเอากล้าคนอื่นมาดำ มันก็เลยแดงฮุ่งไปเลย ข้าวเตี้ยแดง <laughs> ข้าวเตี้ยเขาเนาะ แต่ว่าเด้เนี่ยข้าวที่ว่าอีพ่อลาวหว่าน จักข้าวเตี้ยหยัง เตี้ยขาวบ่ ปลาน้ำข่อนพอเห็นอยู่แล้วทุกคน พอมีอยู่ นี่แม่นเบิดแล้วข้าวเตี้ยขาวนี่ ข้าวพวกนี้คือสิกินข้าวกินแซ่บเนาะ แต่ว่าพวกข้าวเตี้ยแดงที่เอามาใส่นี่ เอ้ย พี่น้อง แข็งกะแข็ง บ่หอมกะบ่หอม มีอยู่บ่นี่ นี่ แห้งแล้วติ เด้นี่ นี่คือบ่เห็นมีงูซะ นี่ มีปลาเข็งน้อยสองโต สาวลัดย้านงู เดี๋ยวพี่น้อง FC สิว่าสาวลัดเห็นงูเห่าคือบ่เห่าเนาะ งูมันก็บ่ได้เห่าทุกคน แต่ว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นงูเห่า อันนี้ล่ะก็บ่แน่ใจเนาะ น่าสิแบบเขา <laughs> ให้แบบนี้ เขาเห่าแบบนี้จ้ะ คนจั่งเอิ้นว่างูเห่าเนาะ ภาษาไทย ภาษาลาวเอิ้นงูเห่า ไปหาต่ออีก มีบ่อนละโตสองโต มีบ่อนเดียวหลายกว่าหมู่ คือสิแบบเป็นศูนย์รวมบ่อนปลาอยู่เลยนะ โซรูม สวนรวม ศูนย์รวม โชว์รูม ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวยังบ่ได้กินข้าวเด้ ยังมาเลยทุกคน ยังบ่ทันได้หิวข้าว จักเป็นหยัง ซื่อๆ อยู่ อยากหัวตัวเองเนาะ พ้องูบ่จักเอาโทรศัพท์ บ่จักเอากล้องถ่าย <laughs> งูก็บ่ได้ไปได้ ลอยซ่าๆ ถ่ายคลิปอยู่ มันมีพิษแล้วมันบ่ย้านคนเนาะ บ้านลัดนะงูน่ะจะมีงูเสือก งูเสือกพัด งูเขียว แล้วก็งูเห่า งูสิง งูสา งูกะบา งูคอแดง แล้วก็งูตาปลา งูเหลือมเหลา โอ้ งูเหลือมเหลานี่งูน้อยเนาะ อันนี้น่าสิเน่าแล้วมั้ง เฮาสิถิ่มเพิ่นเนาะ เลือกปลาที่มันเน่าออกแล้วออก เอาออก เดี๋ยวเบิ่งว่ามันเป็นหลายส่ำใด มีแต่ปลาเข็งน้อย เอาไปหมกกินเนาะทุกคน แต่ว่านี่จักสิหมกหรือสิปล่อย บ่ฮู้คือกันเนาะ ยามเกี่ยวข้าวปีนี้เพิ่นบ่อึดแนวกินเนาะ ฝนตกบ่หลายเด้ อู้ ทุกคน งูเห่านี่มันลงน้ำได้บ่ ลัดย้านๆ ป้อนมือลงน้ำยังย้านเลย เลาะไปเรื่อยๆ มันหลายแฮง
มันกินมันบ่แซ่บ <laughs> คันเฮาไปปิ้งนะ กินได้
ปิ้งบ่ได้ มันตัวน้อยเนาะ
ปล่อยลงหนองเฮา ปลาไว้มันเป็นแม่พันธุ์
หม้อมันก็ได้ หม้อน้ำต้ม ปลาเข็งน่ะมันอายุยืนยืน น้ำแห้งอันนี้ก็หลายคือเก่า บักหลายๆ นี่ กินก็กินยากๆ ไปส่ำนี้นะ
มันลงโต่งกันเนาะ ปล่อยมันลงโต่งแล้วก็หัวตะลอน แล้วทางเทิงมันยังเหลือบักหลายหั่น
ทุกคน มาเด้อกินข้าว อ่ะ ตั้งก่อน
สบายดี มาเด้อกินข้าวทุกคน ตอนเที่ยง
กินในข้างกองไฟนี่มันหนาวแฮงนี่ เดี๋ยวทุกคนเอาใส่เบิ่งเนาะ เบิ่งแน่ไก่มันมาไข่สองสามหน่วย เดี๋ยวทุกคนกินข้าวเด้อ ใส่มืออย่างเดียว
สองคน
เฮ้ย หนาวเด้ เอาไปกินอยู่กองไฟเป็นหยัง
ไม่ได้ ตกกระตกอยู่กลาง
นั่งกินมันไป เถียงมันหันหน้าหาทุ่งนา แบบรับลมพอดีเลย เพราะว่าถ้าเฮาปลูกเถียงแบบหันหน้าออกจากทุ่งนาน่ะ เขาว่ามันคลำ สิบ่ได้ข้าว เขาซังข้าว โบราณเพิ่นว่า ที่จริงแล้วอะ หันมาทางพี้จะได้เห็นชมบรรยากาศเนาะ มันงาม ยามเผากล้าก็เห็นงัวกินกล้า หันมาทางพุ้นเห็นแต่ป่าทุกคน มันดีใจ มันสิได้ออกนอนนา แต่เก่าออกนอนนามาตรงสิได้ลูก พอแล้วเหาะ ซน ซน <laughs> ดังเปิ้งเลย ซน ซนมาคันได ขนขึ้นดิบัดนี้ ขนขึ้น โอ้ สิออกนอนนาแล้วเด้ แคนดี้สิออกนอนนากับอีแม่แล้ว ขนขึ้นมาเด้อผ้าห่มนะ เอามาสิตุ้มกินข้าวนี่ ขนห่อขึ้นมาทางสาด มันจั่งบ่คันคาย เอาใส่สาดแล้วห่อขึ้นมา น้ำแม่น้องปีนี้ใสแล้วเนาะ งามเด้ ไผมันลักใส่ตุ้มตัวนี้ แม่นเบิดแล้วบ่จักกบนี่บ่กอบ
เอ้ย ลงอยู่หนองใหม่เด้อลูก ให้ไว
ตอนถอกนะ
โอ้ย ดำหู
เดี๋ยวก่อน
งง
มันงงน้ำใหม่เนาะ อ๋อ แล้วก็อยู่หนองนะ บ่แม่นสิไปทางอื่น อันนี้เราปล่อยแล้วมีแต่ไปทางอื่นเบิด เมือบ้าน ยังว่าแต่ว่าออกมานาแล้วมาเข้าห้องน้ำอยู่บ้านเอาอีกแล้ว กะต่าล้างใหม่ๆ ว้าดิ ไปบุญบ้านใด ไปบุญบ้านใด
ไปบุญอยู่นา
เออ ไปไปไป
สบายดีทุกคน
เอามาเลยเด็กน้อย
ลูกจะบุญ ลูกจะบุญ
กำลังยังว่าก็เดี๋ยวสิไปบุญ ไป
ไปบุญ
เออ ไปไป
ไปเด้อ
เอาฝากซื้อหมากข้าวโพดหน่อยเด้อ
เออ โอเค โอเค
ก็เป็นตาม่วนแล้วนะนี่ เฮาติสองคน นาเขาอยู่พี้แหละทุกคน นาเขานั้นติดบ้าน เช้านี้นะ เป็นคติเตือนใจเนาะทุกคน คือแบบ อีพ่อลาวบอกว่า งูเห่าน่ะ ถ้าเฮาพ้อมันรอบแรกนะ เฮาไปไล่มันจั่งซี้นะ มันสิพ่นพิษใส่เฮา พ่นแบบไกลๆ นะ แล้วก็บ่ได้มีความรู้เนาะ แต่ว่าแบบพ่นจนแบบพ่นไปพ่นมาแบบพ่นแบบมันพิษมันบ่หลายบ่หลาย มันก็พ่นน้อยลงน้อยลงแบบนี้นะทุกคน โอ้ เฮาเลยแบบตกใจเบิด ดีแล้วมันบ่พ่นใส่ตาตาบอดทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้าอยากเบิ่งใกล้ๆให้มาเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน ถ้าอยากเบิ่งไกลๆให้กดติดตามเนาะ <laughs> ถ้าพี่น้องมาได้เบิดในช่องยูทูบรัฐนี่ รัฐคิดว่ามื้อเดียวนี่เสร็จเอิดเติดเลย ผู้ใดที่ว่าบ่เคยเกี่ยวนะ เกี่ยวเป็นเบิดข้าว เพราะว่าข้าวมันเกี่ยวง่ายกว่าดำนา แต่ว่าผู้ใดที่ว่าบ่เคยดำนานะ มาดำนาเนี่ย ดำบ่เป็นแน่นอน เพราะว่ามันดำยากเนาะทุกคน ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย บรรยากาศดี ใช่เหรอ อันนี้หมูเสือละ